เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Blox Fruits นะครับทุกคน Roblox นั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปลองสุ่มรหัส Roblox ดูนะครับ ทุกคนสุ่มตามยูทูบเบอร์คนดังนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้แบบใครแบบเขาหรือเปล่านะครับ อันดับแรกนะครับมาดู ไอ ดี ของผมก่อนนะครับ ไอ ดี ของผมนะครับมีเงินอยู่ สองแสนนะครับทุกคนเออแล้วก็มีไอเทมนะครับก็ประมาณนี้นะครับมีแบบพวกกระบงกระบองอะไรดาบกิ๊กก๊อกนะครับผ้าคลุมนิดหน่อยนะครับทุกคนเออผลปีศาจที่ผมใช้ก็คือผลปีศาจควันนะครับเลเวลตอนนี้ยังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอยู่เลยแต่ผมเล่นเองนะครับผมก็มองว่ามันสนุกดีแต่ผมอยากลองมีแบบว่า ไอ ดี เทพเทพ ไอ ดี แบบเวลตันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะลองไปสุ่มตามยูทูบเบอร์คนดังที่เขาสุ่มได้กันนะครับงบในวันนี้นะครับผมมีอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเว็บไม่ได้สปอนเซอร์ผมไม่มีใครจ้างนะผมไปสุ่มเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเว็บกันเลยมาแล้วครับท่านผู้ชมและตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บที่ทำการสุ่มแล้วนะครับก็เป็นเว็บที่คนดังหลายคนแหละในยูทูบเบอร์นะครับเขาก็ทำการรีวิวแล้วก็สุ่มให้ดูนะครับผมก็ไม่บอกหรอกเว็บอะไรก็ไปหากันเอาเองนะครับผมก็ได้ทำการสมัครแล้วก็เติมเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับงบหนึ่งร้อยบาทในวันนี้มาดูกันว่าผมจะได้เหมือนเขาหรือเปล่าหรือผมจะได้คุ้มไม่คุ้มคนดูบอกด้วยนะผมเล่น Roblox ไม่ค่อยเก่งนะครับอ่าและผมไม่ค่อยรู้ด้วยนะผมก็จะมาสุ่มอันนี้เลยหนึ่งร้อยบาทนะครับไก่ตัน วี หนึ่ง ถึง วี สี่ ดาบคู่นะครับก็จะมีสินค้าแล้วก็ประวัติการสุ่มแล้วก็มาทำการซื้อสินค้าเลยนะครับคุณแน่ใจหรือไม่คุณแน่ใจต้องการจะซื้อสินค้าสุ่มไก่ตัน วี หนึ่ง ถึง วี สี่ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับทุกคนไปอ่าซื้อสำเร็จ ซื้อสำเร็จแล้วนะครับคนดูอ่ายังไงมาดูประวัติการสุ่มนี่นะครับก็เป็นประวัตินะครับก็เป็น อ่าไก่ตันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในรหัสนะครับอันนี้ก็จะเป็น อะไรสักอย่างนี่แหละอีมงอีเมลรหัสผ่านนะครับขอตัวเข้ารหัส ไอ ดี ให้ท่านผู้ชมดูสักแป๊บนะครับและตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้า ไอ ดี หนึ่งร้อยบาทที่ผมทำการสุ่มได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับเป็น ไอ ดี ที่ผมสุ่มได้นะครับหนึ่งร้อยบาทคนดูคิดว่าคุ้มหรือเปล่านะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผลปีศาจที่ได้นะครับก็เป็นผลแห่งความมืดนะครับผล dark นั่นเองนะครับทุกคนแต่ผมเห็นคนอื่นเขาได้ผลพระนะแบบ เทพเจ้าอะไรเงี้ยแบบเทวรูปทองคำอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละผมก็ได้เป็นผลแห่งความมืดนะครับเวลตันนะครับพลังก็ ยังอัพได้อีกนะครับทุกคนเป็นแบบค่าพลังยังอัพได้อีกนะก็ยังเหลืออีกแปดสิบห้าครับอัพเล่นๆได้อีกนะก็ไอเทมที่ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับคนดูมีดงมีดาบนะครับดาบอะไรกันบ้างก็ไม่ค่อยรู้นะครับผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับเกมนี้นะโอ้โหอันนี้คือผลปีศาจใช่ไหมนี่นะครับมีเยอะอยู่นะผลปีศาจนะครับเยอะอยู่ ว่าไปนี่หนึ่งร้อยบาทนี่ไม่รู้หรอกว่าคุ้มหรือเปล่านะก็ประมาณนี้นะครับมีเงินโอ้โหมีเงินอยู่หนึ่งร้อยสามสิบล้านนะครับเงินสีม่วงอีกหนึ่งแสนนะครับทุกคนก็ได้เป็นนี่นะครับดาบคู่ที่เขาการันตีนะครับเป็นดาบคู่โอเด้งนะครับก็ไม่ได้เผ่า วี สี่ เหมือนคนอื่นนะผมเห็นคนอื่นได้เผ่า วี สี่ จะมีแบบมีครีบมีหางมีอะไรเงี้ยมีปีกมีอะไรงอกออกมานะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี ที่ผมสุ่มได้นะครับก็จะทำการแจกคนดูด้วยนะครับสำหรับคนที่กดไลค์กด Subscribe นะครับคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมจะแจกที่หน้า เฟซบุ๊กนะครับก็ไปคอมเมนต์ได้นะครับที่โพสต์แรกนะครับโพสต์ที่ผมแชร์ก็ได้เอาแล้วผมจะทำการสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับวันเสาร์ละกันนะครับทุกคนสำหรับคนที่อยากได้นะครับก็ไปคอมเมนต์กันได้นะครับที่ Facebook ของผมเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะทัก Messenger ส่วนตัวนะครับ Facebook ส่วนตัวไปนะครับสำหรับผู้โชคดีนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครอยากให้ผมไปสุ่มอันไหนก็บอกกันได้นะครับขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ